กระต่ายกับนกแก้วเจ้าปัญหา ในป่าใหญ่ที่เต็มไปด้วยความหลากหลายของสัตว์ทั้งหลายมีสัตว์สองตัวที่เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เล็กนั่นคือ กระต่ายน้อย ชื่อว่า ต่ายนิ่ม และนกแก้วเจ้าปัญหา ชื่อว่า แก้วกะโหลก แม้พวกมันจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแต่กลับมีนิสัยที่แตกต่างกันอย่างมาก ต่ายนิ่มเป็นกระต่ายที่มีนิสัยสุภาพและอ่อนโยนมันชอบช่วยเหลือเพื่อนๆและมักจะหลีกเลี่ยงการมีปัญหากับใครๆส่วนแก้วกะโหลกนั้นเป็นนกแก้วที่พูดจาคำไหนคำนั้นแต่มักจะพูดเกินไปจนทำให้สัตว์ตัวอื่นไม่พอใจบ่อยๆมันชอบใช้ปากกวนประสาทเพื่อนๆและบางครั้งก็มักจะสร้างความขัดแย้งโดยไม่ตั้งใจ วันหนึ่งต่ายนิ่มและแก้วกะโหลกลังเดินเล่นในป่าพวกมันคุยกันเรื่องต่างๆและระหว่างที่เดินไปต่ายนิ่มก็สังเกตเห็นว่าสัตว์ตัวอื่นๆในป่ามักจะหลีกเลี่ยงการคุยกับแก้วกะโหลก เจ้ารู้ไหมแก้วกะโหลกข้าคิดว่าเพื่อนๆในป่าไม่ค่อยอยากคุยกับเจ้าเท่าไหร่ต่ายนิ่มพูดอย่างสุภาพ แก้วกะโหลกได้ยินแล้วก็หัวเราะข้าพูด